สวัสดีครับทุกคน กลับเข้าสู่มุมนี้อีกแล้ว เป็นมุมที่คิดถึงมากเลย ใช่ เป็นมุมที่ดีนะครับ ใช่ กลับเข้าสู่โหมดนี้อีกแล้ว ใช่นะครับ คือตอนแรกอะผมว่าผมจะทำแบบว่า เป็นแบบว่า อู้ชิต กูได้คอนเทนต์แล้ว ทุกคนดูนี่สิ นี่ นี่ ใช่ ใช่ นี่คือ นี่คือ นี่คือดีไซน์ ดีไซน์ ดีไซน์ของกางเกงที่ดีนะฮะ ดีไซน์ของกางเกงวอร์มโรงเรียนที่ดีเนี่ย ไม่ว่ามันเป็นกางเกงวอร์มโรงเรียนหรือไม่ใช่กางเกงวอร์มโรงเรียนเนี่ย แต่ดีไซน์ของกางเกงวอร์มที่ดีเนี่ย มัน <laughs> มันคือรูตรงหัวเข่าไอ้เหี้ย ใช่นะฮะ เวลาคุณวิ่งไปเนี่ย แล้วคุณไถลแบบนักฟุตบอล แล้วมันก็จะถลอกตรงหัวเข่า ใช่นะครับ หรือเวลาที่คุณเดินเนี่ย มันก็เป็นรู ใช่ <laughs> ใช่ นะฮะ เอาละ บันเทิงแล้วไอ้เหี้ย นี่ <laughs> เออ แล้ว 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 แล้วฟีเจอร์ของมันเนี่ย คือการที่เราสามารถวาดรูปลงไปตรงหัวเข่าได้ทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะวาดรูป อืม ปากกาไม่ออกไอ้เหี้ย โอเค กูไม่วาดรูปก็ได้สักเข้าหมอด เอ้ย นี่ไง นี่ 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 เดี๋ยวเราจะวาดรูปให้ดูนะฮะ เออ มันเป็นสีดำนี่ไอ้เหี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ ก็ระบายไปเลยทุกคน ปากกาไม่ออกเหมือนเดิมไอ้เหี้ย แล้วมันก็ไม่มีความแตกต่างเหี้ยอะไรเลยในกล้องไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ถ้ามันเป็นสีฟ้า ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเหมือนเดิม ใช่ แล้วมันจะเต็มเมมกูแล้ว เพราะฉะนั้นบ๊ายบายครับทุกคน ขอให้ <laughs> ขอให้ออกแบบรูกางเกงที่ดี